อาวุธลับตัวแรกเลยนะคะ ก็คือรูปสติกเกอร์ของตัวเราเองหรือสินค้านั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มจากการตัดรูปก่อน เพราะว่ารูปที่เราตัดเนี่ยค่ะเราจะสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกงานเลย เริ่มกันเลยค่ะ แอปที่เราจะใช้ตัดตัวเราเป็นสติกเกอร์หรือตัดสินค้าเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็คือแอป Photo Layer นั่นเองค่ะ แอปนี้เลยกดเข้าไปค่ะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ เราจะมาอยู่ในหน้าตาแบบนี้นะ ให้เรากดไปที่ Load a Background Image ข้างบนนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราจะตัดมาได้เลย เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราทำวงให้มันแคบลงค่ะ เราจะได้ตัดง่ายขึ้น เสร็จปุ๊บนะกด done ข้างบนนี้ค่ะ แล้วรูปของเราจะเข้ามาอยู่ในหน้านี้ไปให้เรากดตัวกรรไกรข้างล่างนี้ค่ะ เมื่อเรากดมาที่กรรไกรนะ มันจะมีอยู่โหมด auto magic แล้วก็ manual แล้วก็ repair นะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูเลยนะ auto นะคะ ก็คือแบบนี้กดไปที่ auto แล้วก็ ถ้า auto ก็คือมันจะตัดอัตโนมัติเลย แล้วก็มันก็จะเหลือเขียวๆนิดๆหน่อยๆ ให้เราตามเก็บ และวิธีการตามเก็บเราก็ตามด้วยตัว magic เราสามารถทำแบบนี้ค่ะ ใช้เก็บรายละเอียดนะคะ ประมาณนี้นะ เราสามารถซูมได้ด้วย ตัว magic มันจะเก็บได้ไม่ค่อยเรียบนะคะ ถ้ารูปภาพของเรามันไม่ชัดมันจะไม่เรียบเนี่ย ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันไม่เรียบ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความเรียบความความเนียบมากขึ้นให้เราไปใช้ตัว manual จะเป็นตัวที่เราควบคุมเองว่าเราจะตัดแบบไหนนะคะ ตัดเส้นผมให้ดูแล้วกัน ประมาณนี้อะค่ะ ถ้าเราใช้ manual เราก็จะสามารถควบคุมเองได้ แล้วก็มันจะมีความความเรียบมากกว่าการที่เราใช้ตัว magic นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราแบบเผลอไปลากปุ๊บเงี้ยนะคะให้เรากดกลับตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วมันก็จะกลับมาอยู่สภาพเดิม ต่อไปค่ะตัว repair นะคะ มันจะใช้แบบนี้ค่ะ สมมุตินะคะว่าเราลบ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 มา แบบนี้แล้วเราเกินมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็สามารถไปใช้ตัว repair นะคะ ตัว repair ก็เหมือนตัวคล้ายๆตัวย้อนกลับ repair ให้มันกลับมาเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ตามเก็บรายละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวโมจะเดี๋ยวโมขออนุญาตใช้เป็นตัว manual นะคะเพราะโมจะถนัดตัว manual นะคะโมอยากให้รูปของโมมันเนียบนะเราสามารถย่อขยายได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บความละเอียดของรูป อ่า เราสามารถเพิ่มขนาดได้นะคะ เราสามารถเพิ่มขนาดตัวนี้ของเราได้ว่าเราจะเอาเล็กหรือเอาใหญ่ตรงนี้นะคะเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราเหงื่อ <laughs> ตัดเสร็จปุ๊บให้เรากดถูกต้องข้างบนนี้ค่ะ ข้างบนนี้ค่ะ ดันกดเข้าไปค่ะ <laughs> อ่ะเราจะได้รูปของเรามาแบบนี้นะ เราก็จะมาปรับความ smooth อีกรอบหนึ่งค่ะ ความ smooth เนี่ยมันจะเป็นความเหมือนความละเอียดของขอบนี่ค่ะว่ามันจะเราจะเอา smooth ระดับไหนนะคะเออปกติมันก็จะอยู่สักสองสามเนี่ยสมมติเราเอาสองเสร็จปุ๊บเราก็มากดด้านข้างบนนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้รูปของเรามาแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถเอาไปตกแต่งเอาไปแปะตรงไหนก็ได้ ใครนะที่ตัดรูปสติกเกอร์ของตัวเองหรือสินค้าได้แล้วนะคะ อย่าลืมเอามาอวดกันใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ